สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมเอฟชิดโชคสกลนครครับผม ครับก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับกับวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันท่ามกลางบรรยากาศ ร้อน อบอ้าวนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เรามา ติดตั้งงานนะครับ เกลียวดันแล้วก็คอสปริงทดสเตอร์นะครับผม รถรุ่น ดี ซี เก้าห้า เป็นของ คุณพี่วิรัตนะฮะ บ้านหัวสนาม ตำบล คำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ติดตั้งเกลียวดันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือคอสปริง ยังไม่เชื่อมนะฮะ เมื่อวานนี้ ทีมงานประสิทธิ์โชค เราไปติดตามงานที่ หนองบัวลำพูแล้วก็ ที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ ใครที่ติดตามคลิปของแชร์น้อยแล้วว่าคลิปของทางอู่ก็จะเห็นว่าทีมงานของเรา ไปติดตามงานไปดูงานฮะหลังจาก งานที่ติดตั้งกับเราแล้ว หรือขยายปากกับเราแล้วนะครับ มีปัญหามีอะไรก็ โทรมาหาเราปรึกษาเราถ้าทำ ไม่ได้เราก็จะไปดูให้นะครับผม เราไม่ทิ้งลูกค้าครับ เราติดตามงานของจริงนะครับผม ท่านใดสนใจตกแต่งรถเกี่ยวหรือสนใจอุปกรณ์การเกษตรต่างๆก็สามารถโทรเข้ามาหาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตน์ชิโชคการช่างสกลนครนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ